สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำต้มข่ากุ้ง เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะครับ แต่ดังไกลระดับโลก รสชาติอร่อย เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกก็ให้เราตั้งหม้อ ใส่น้ำเปล่าลงไปครึ่งลิตร จุดไฟใช้ไฟกลาง หลายคนก็คอมเมนต์สงสัยนะครับว่าแจ็คใช้เตาแก๊สของอะไรสวยจัง แจ็คใช้เป็นเตาแก๊สของ Lucky Flame รุ่น LBS 942N ครับ เป็นเตาแก๊สแบบฝังหน้าสแตนเลส แข็งแรงทนทานทำความสะอาดง่าย เปลวไฟ 3 ชั้น ไฟแรงสม่ำเสมอ รับประกันถึง 5 ปีเต็ม เป็นเตาแก๊สที่ทุกบ้านควรมีใช้นะครับ Lucky Flame ใช้ดีมากๆ ทีนี้กลับมาที่หม้อครับ ใส่เกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชา ข่าอ่อนหั่นแว่น 1 แง่ง ซอยบางๆนะครับ ตะไคร้ 2 ต้น หอมแดง 5 หัว ใบมะกรูดฉีก 4 ใบ พริกขี้หนู 10 เม็ด มะเขือเทศหั่นชิ้น 1 ลูกครับ เห็ดนางฟ้า 1 กำมือ เมนูนี้ทำไวๆเลยนะครับ พอน้ำเริ่มเดือดปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ แจ็คจะยังไม่ใส่กุ้งนะครับ เพราะว่ากุ้งสุกง่าย ให้เราใส่กะทิลงไปก่อน 250 มิลลิลิตร เดี๋ยวรอให้กะทิเดือดครับ ค่อยใส่กุ้ง วันนี้จะใช้เป็นกุ้งขาวน้ำหนักครึ่งกิโลกรัม มีทั้งหมด 14 ตัวครับ พอกะทิเดือดขึ้นมาแบบนี้แล้วให้เราใส่กุ้งลงไปครับ ต้มไม่ต้องนานนะครับ สำหรับกุ้งแค่1 นาทีก็พอ กดๆให้จมน้ำครับ กุ้งสุกง่ายนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป1 นาทีแล้วนะครับ กุ้งของเราสุกแล้ว นี่ครับ สีสวยมากๆ กลิ่นก็หอม ปิดแก๊สได้เลยครับ พอปิดแก๊สเสร็จแล้วใส่ต้นหอมซอย ผักชีใบเลื่อยหั่นท่อนครับ แล้วก็พริกทอด พริกทอดใส่ตามชอบนะครับ สุดท้ายหลังจากที่เราปิดแก๊สแล้ว น้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ โห หอมมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต้มข่ากุ้ง ชิมได้เลยครับ ซดน้ำก่อนนะ สูตรนี้แจ็คทำบ่อยแล้วล่ะ ชื่นใจ อร่อยมาก นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆหวานๆ ไปครับ สดมาก กุ้งกรอบครับอร่อย อย่างที่บอกครับกุ้งสุกไวอย่าต้มนานนะครับถ้าต้มนานเนี่ยแข็งแน่นอน ทางบ้านลองไปทำตามกันดูครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ